สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสุภาพชนทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณก่อนที่จะยกจิตวิญญาณของเราเราต้องปลุกจิตวิญญาณของเราให้ตื่นรู้ถ้าจิตวิญญาณเรายังไม่ตื่นรู้เนี่ยมันก็ยังมัวเมามันยังหลับมันก็อยากจะทำแต่ความไม่ดีความชั่วแต่ถ้าจิตวิญญาณมันตื่นรู้มันก็อยากจะขวนขวายที่จะทำยังไงให้จิตวิญญาณของเรามันยกระดับขึ้นก็คือด้วยการทำความดีความดีแบบเปลือกๆง่ายๆเลยในเบื้องต้นก็คือการปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองการปฏิบัติตามกฎกติกาและมารยาททางสังคมนี่เป็นการทำความดีแบบเปลือกๆขั้นพื้นฐานพอเราอยากจะทำความดีในขั้นละเอียดขึ้นไปเราก็ต้องไปปฏิบัติธรรมเริ่มต้นจากการรักษาศีลสวดมนต์ภาวนาให้จิตมันไม่ฟุ้งซ่าน ส่วนใหญ่แล้วคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยผมเชื่อว่ามีความฟุ้งซ่านของจิตน้อย ถ้ามีจิตที่ฟุ้งซ่าน ไม่ว่าจะฟุ้งซ่านเรื่องของตัวเองฟุ้งซ่านเรื่องของชาวบ้าน เรื่องอะไรที่ไม่ควรไปฟุ้งซ่านก็ไปฟุ้งซ่านอย่างนี้เขาเรียกว่าจิตวิญญาณยังไม่ตื่นรู้ยังคงหลับอยู่นั่นเองท่านผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านในช่องนี้ล้วนเป็นคนที่มี จิตวิญญาณที่ตื่นรู้แล้วจึงได้เข้ามาปฏิบัติหลายๆท่านก็ปฏิบัติจนสภาวะจิตนั้นถึงอริยะแล้วก็มีผมมีความเชื่อแบบนั้นครับ ดูจากปฏิปทาดูจากความคิดความอ่านต่างๆซึ่งมันก็บอกได้ผมไม่ได้ใช้คุณสมบัติหรือกำลังใจอะไรเข้าไปดูใจท่านสิ่งใดที่มันไปบิดเบือนกฎของกรรมต่างๆผมก็จะงดเว้นทุกอย่างและด้วยใจของผมไม่มีความที่จะเข้าไปอยากรู้สิ่งใดๆจากใครเลยความอยากมันไม่มี มันหายไปนานแล้วความอยากแต่ที่เราปฏิบัติทุกวันนี้ถือว่าเราปฏิบัติ ไปตามหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างไปตามหน้าที่ทั้งสิ้นโลกเราก็ไม่ให้ช้ำธรรมะเราก็ไม่ให้หมองครับ พูดมาเยอะเลยขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตาม ในหลายๆคลิปที่ผ่านมาก็พูดคุยกันมากมายหลายเรื่องราวครับ ท่านที่มีความสนใจอยากจะฝึกกสิณ ในตำราวิสุทธิมรรคท่านได้รจนาเอาไว้ว่าคนที่ต้องการทิพจักขุญาณให้ใช้กสิณ3อย่างโดยนำอย่างใดอย่างหนึ่งมา กำหนดเป็นอารมณ์ก็คือมีกสิณแสงสว่าง อาโลกสิณกสิณสีขาวโอทาตกสิณ กสิณไฟเตโชกสิณ คลิปนี้ผมขอนำ กสิณแสงสว่างคืออาโลกสิณมาแนะนำท่านผู้ชมแสงสว่างนี้ทุกท่านคงทราบกันอยู่แล้วว่าแสงสว่างเนี่ยมันเป็นอย่างไรอย่างเช่นเรามอง แสงสว่างที่มันลอดช่องเข้ามานั่นคือแสงสว่างแสงสะท้อนดวงอาทิตย์ที่สะท้อนจากสิ่งต่างๆแวบวับแวบวับที่มาเข้าตาเราสะท้อนกระจกสะท้อนแก้วสะท้อนน้ำหรือสะท้อนวัตถุโลหะใดๆก็ตามแต่ที่มันแวบออกมานั่นแหละครับให้จำตรงนั้นไว้เป็นอารมณ์เอามากำหนดเป็นอารมณ์โดยภาวนาว่าอาโลกสินังอาโลกสินัง เมื่อเราปฏิบัติบ่อยๆจิตของเรามันจะเกิดพัฒนาความละเอียดขึ้นไปจนถึงฌาน1 2 3 4การที่เราปฏิบัติในเบื้องต้นก่อนถึงฌานที่1นั้นมันก็จะเกิดเป็นอารมณ์อุปจารสมาธิอารมณ์อุปจารสมาธินี้ กสิณแสงสว่างที่เราจับไว้เป็นอารมณ์จะเกิดประกายพรึก แพรวพราวระยิบระยับแสงออกสีขาวๆหน่อยๆก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรก็ให้กำหนดต่อไปเรื่อยๆจนถึงฌานที่4ก็คือ จตุตถฌาน ถ้าถึงฌานที่4แล้วค่อยมาคุยกันคอมเมนต์เข้ามาครับให้เราจับแสงสว่างนี้ไว้เป็นอารมณ์ ทำไมเราฝึกทิพจักขุญาณเราจะฝึกไปเพื่ออะไรถ้าเราชอบเราก็ฝึกเอาไปเป็นการส่งเสริมสนับสนุนในการลดกิเลส ในการเพิ่มกำลังใจ ทำความดี ก็คือลดกิเลสทำให้เราเกิดความกลัว ต่อความชั่วทั้งหลายแหล่เมื่อเราได้ทิพจักขุญาณแล้วเราก็ไปดูซิว่านรก มีจริงหรือเปล่า เมื่อเห็นว่านรกมีจริงแล้วไปดูซิว่าสัตว์นรกแต่ละชนิด ทำความชั่วอะไรมาถึงได้มาถูกรับโทษแบบนี้ ซึ่งในขุมต่างๆก็มีอยู่มากมายนี่พอเราไปเห็นมาแล้ว เราก็เกิดความกลัวมีความเกรงกลัวต่อความชั่วเราก็อยากจะทำความดีหนีนรกหนีอบายภูมิทีนี้ทำอย่างไรให้กำลังใจเรามันมีกำลังใจเข้มข้นขึ้นอยากจะทำความดีมากขึ้น นี่สำหรับท่านที่ต้องการทิพจักขุญาณนะครับท่านที่ไม่ต้องการก็ไม่ต้องไปฝึก เมื่อเราได้ทิพจักขุญาณแล้วเราก็ไปดูสิเริ่มต้นจากสวรรค์ก่อนยังไม่ต้องไปถึงพระนิพพาน เอาแค่สวรรค์ก่อนเทวดานางฟ้าท่านอยู่เป็นอย่างไรกันบ้างท่านมีความสุขอย่างไรเราก็ไปดูเราไปดูพรหมสิพรหมท่านมีความสุขกันอย่างไรในแต่ละชั้น เมื่อเราเห็นแล้วเราก็เกิดความอยากไปอยู่ใช่ไหมครับเมื่อเกิดอยากอยู่เนี่ยเราก็อยากจะทำความดีแต่ทีนี้ในสายพวกเราเนี่ยก็มีใจมุ่งไปที่จุดสูงสุดเราไม่ต้องการและในเรื่องของสวรรค์ของพรหมเราต้องการพระนิพพานเราก็ยกระดับจิตของเราให้เป็น อริยเจ้าขั้นต้นก็คือพระโสดาบันในคลิปที่แล้วลองย้อนไปดูนั่นคือหลักสูตรการเป็นพระโสดาบันอย่างง่ายดายที่สุด ดำรงทรงอารมณ์แบบนั้นให้ได้ซึ่งไม่ยากอะไรเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าทุกท่านก็เป็นกันอยู่แล้วหลายคนหลายท่านเมื่อเราปฏิบัติจิตตามแบบ ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนมาตามแบบที่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้ฝึกไว้ได้แล้วเราไปเห็นโทษเห็นทันในการทำความชั่วเราไปเห็นผลของความดีเราก็อยากไป อยู่ในที่ดีๆเมื่อเราทำจิตเป็นอริยะเจ้าได้เราใช้อำนาจทิพจักขุญาณไปดู พระนิพพาน ครับว่ามีจริงหรือไม่จริงอย่างไรแต่ถ้าจะให้ดี2หรือวิชา3ยังไม่สามารถเข้าไปสู่แดนพระนิพพานได้ต้องฝึกมโนมยิทธิ ยกระดับจิตให้เป็นพระอริยเจ้าในขั้นต้นแล้วไปดูว่าดินแดนพระนิพพานมีจริงไหมพระอรหันต์ท่านอยู่กันอย่างไรไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ปรับจิตปรับตัวของเราให้เข้ากับหลักสูตรของพระพุทธเจ้าแล้วทำให้มันถึง ความลังเลสงสัยก็จะหมดไป คลิปวันนี้ผมนำอาโลกสิณมาแนะนำแบบสั้นๆง่ายๆเลย สมัยก่อนครูบาอาจารย์ท่านไม่พูดเยอะ ถ้าไม่สำเร็จท่านก็ห้ามมาเจอหน้ากันแต่เราได้ฟังหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาเยอะ ผมก็นำมาขยายมาคุยก็พอสมควรจับภาพแสงสว่างครับแสงสว่างจับไว้เป็นอารมณ์ หลับตาก็มองเห็นลืมตาก็นึกเห็นในใจอยู่เสมอทำบ่อยๆทำไปเรื่อยๆอะไรจะเกิดขึ้นกับร่างกายในขณะปฏิบัติไม่ต้องใส่ใจ ครับให้วางเฉยไปและปฏิบัติไปเรื่อยๆในขณะที่เราปฏิบัตินั้นเราก็งด เรื่องของความอยากทั้งหมดเราก็อย่าได้บังคับจิตเกินไปอารมณ์นิวรณ์5อย่างที่มันมาขัดขวางในการปฏิบัติธรรมให้เราวางไว้ชั่วคราวเราตัดทิ้งไม่ได้แต่เราระงับมันไว้เพียงชั่วคราวคลิปวันนี้คงไม่ต้องยาวอะไรมาก ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับท่านที่เพิ่งมาพบ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ผมนำออกมาเป็นประจำทุกๆวัน ขอให้ทุกท่านจงมีความเจริญในทางโลก ขอให้ท่านมีความเจริญในทางธรรมท่านตั้งใจปรารถนาสิ่งใดไว้ จะมีความสำเร็จในอนาคตอันใกล้และไม่ไกลมากสวัสดีทุกท่านครับ